ดูนะ มินตาได้ของเล่นใหม่นะ มินตาได้อ่าง ได้อ่างน้ำกับพี่หวายแต่ว่าไม่ได้เอาน้ำใส่นะ พี่หลาได้อ่างด้วยสู มินตาเอ้ยมินตาได้พี่แม่พี่แม่ลูก จ้าเอ เพื่อนนะ เพื่อนนะจ้าเอจ้าเอ จ้าเอ จ้าเอ ได้อ่างน้ำใหม่นะอีแม่นะ ได้อ่างน้ำใหม่นะอีแม่นะ ตุ๊กตาออกตะไหวนั่นเอาแต่อัน เป็ดนี่ใส่
เอาไม่อยากเอาใส่หนังแม่
น่ะได้ของเล่นใหม่นะบอบอบอนอนสิมาเล่นแล้วก็เป็นหวัด เป็นไข้ฉันละเว้ย มินตาเอ้ยมินตาไทย ไทยเปิดพัดลมมันถึงเข้าไปในอ่างบ่ละบาน
เนี่ย
พัดลม
พัดลมไปละ
มันที่ไปถือน้องบ่ตัวสูงมาเปิดไปตัวอยู่ห้องมึงพุ่น พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มีเป็ดนะนะเหมยนะ นะเหมยจังว่าถือห่วงอย่างดินะเหมยถือห่วงอย่างเลยร้อยน้ำดินะเหมย พูดอ่ะพูดอ่ะอ่าง อ่างขังไว้อ่างแท่นคอกเลยได้บัดนี้ มีอ่างน้ำแทนคอกเลยนะ จ้าเอ จ้าเอ จ้าจ้าจ้าเอ ได้เข้าอ่างสิเดิน คนเดียวคนเดียว จ้าเอ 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 พี่ไหวพี่ไหวเปิดพัดลมให้หน่อยด้วยหน่อยนะพี่ไหวมันร้อนนะพี่ไหวนะ พูด ตาเอ